ผมก็มารีวิวเกี่ยวกับเครื่องวิ่งออกกำลังกายนะครับ ยี่ห้อนะครับ MOA นะครับ OMA หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย ก็ราคา 20,000 กว่านะครับ ก็ เปิดตรงไหนครับ ก่อนที่เสียบปลั๊กก่อนอันดับแรก อันที่สองคือเปิด power นะครับ แล้วมันจะนี้เป็นฟิลนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีปุ่มอะไรบ้างครับ ก็จะมีปุ่มเปิด
ปุ่ม speed ค่ะ
speed ขึ้นเร็วครับ บวกลบคูณ แล้วปุ่มไหนต่อ speed ความเร็ว1ถึง 16นะครับ นี่เป็นเกมโปรแกรมนะ เป็นโหมดในการเลือก แล้วนี่ไว้ทำอะไรครับ
ความชันค่ะ
ความชัน ขึ้นลง แล้วก็นี่มันเกี่ยวความชัน1ถึง12นะ แล้วก็ตัวนี้ไว้ทำอะไรตรวจจับอะไรฮะ
ถ้าความเร็วเกินค่ะ
อ๋อ ค่าความเร็วเกินก็ออกนะครับ แล้วก็จะมีตัว plug-in เกี่ยวฟัง MP3 นะครับ ตรงนี้นะครับ
ต่อโทรศัพท์
หน้าโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็ได้ หน้าจอมอนิเตอร์เป็นไงบ้างครับ เอ๊ะดูแล้วนี่เอาแบบลักษณะของเครื่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาละครับ test แล้วก็จะมีรองเท้าซื้อเครื่องนี้นะครับ เครื่องออกกำลังกายเครื่องนี้ก็แถมรองเท้ามา2คู่นะครับ
ไม่จะซื้ออีก
ก็นะครับ ก็ลองดูนะครับ พอเปิด speed นะครับหมายเลข4นะครับ จะมีตัว speed ความเร็วในการเดินนะครับ ก็ค่าแคลอรี่จะมีนะครับ มีบอกนะครับ ว่าจะวิ่งช้าจะเดินช้าจะวิ่งหรือว่าจะเดินก็ได้แล้วแต่ มันจะมีตัวเนี่ยคือธรรมดานะครับ manual แล้วก็นี่เกี่ยวกับน้ำหนักลดลงมาเท่าไหร่ นี่ warm up นะครับ นี่ก็ แอโรบิกนะครับ หรือว่านี่หมวดของเนี่ยเยอะแยะ อันนี้เป็นหมวดของ BMI นะเกี่ยวกับพวกค่าเกี่ยวกับพวก มวลกายครับ มวลกายพลังงานมวลกาย จะเห็นได้ว่าขณะนี้ความเร็วอยู่ที่ speed นะครับ2หมายถึงว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ค่า
ความชัน
distance นะครับแล้วก็เวลาในการวิ่ง
ตรงนี้ยากกันไม่รู้
แล้วก็นี่ค่าความชันไหม
ไม่
นี่ค่าความชันไหมอันเดียวกันนะเนี่ยค่าความชันนะครับ อันเดียวกัน ก็เคยวิ่งแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักลดไหมฮะ
ลดค่ะ
เหงื่อแตกครับนี้
ลดแล้วค่ะ
ก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็ลองดูนะครับ จะมีเสียงด้วยในการลำโพงออกมานะครับเราใส่เพลงใส่อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ จะมีเครื่องราคาเท่าไหร่ครับ ประมาณสัก
25,000
25,000นะครับ แล้วแต่ร้านจะขายเท่าไหร่นะครับ ได้หมด แล้วเครื่องนี้ก็โอเคนะสามารถที่จะ ออกกำลังกายในบ้านนะครับ แล้วก็ เผาผลาญแคลอรี่แล้วคนไหนที่ข้างนอกฝนตกหรือว่า ไม่สามารถไปออกกำลังกายข้างนอกได้ก็สามารถที่ เดินที่บ้านออกกำลังกายจะวิ่งหรือจะเดินก็ได้นะครับ ให้ตัวเองมีการเคลื่อนไหวนะครับ ที่ลดพลังงาน ก็โอเคนะครับ ก็ยี่ห้อครับในการเดินนะครับ จะวิ่งเร็วช้าก็ได้ สามารถยกย้ายไปไหนก็ได้นะครับ ในการเดิน นะครับ ก็อย่าลืมครับ ติดตามผลงานทาง YouTube นะครับ Subscribe นะครับ ได้นะครับ ขอบคุณครับ อ่าอันนี้หยุดแล้ว
หยุดเลย stop
stop stop ก็จะรอนิดนึงนะครับเสียง stop มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วค่ะ
เป็นศูนย์นะครับ